ไอพินิจ อันนี้มันถือ first aid ไว้อะแต่มันไม่เดินเลย
บอกแล้วดูอินอินสตาไอจีอยู่
ครับ
วางเลยวางเลยวางเลย
วางเลย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
เราอย่าไปกลัว ในถ้ำเป็นรูปมีเป็นรูปพีระมิด
อุ้ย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  โอ้ย สตันแม่งเลยนี่ไงตายไหมล่ะ
เห็นปะผมไม่โดน
ผมว่ามันถึงผมว่ามันลากถึงว่ะ
ผมว่ามันลากแล้วผมก็วิ่งไง <laughs> ไปแล้วไปแล้วใส่จุกใส่จุก ตามกูอีกนะไอ้คนอื่นเยอะแยะไม่ตามไอ้ ตามมาตามมากูวิ่งไวมามึงมา
เฮ้ยกูตามไปกูตามไป
พาวิ่ง กูพาวิ่งตามมาตามมา วิ่งมั่วแล้ว มา มากูจุกกูจุกหนีจุกหนีจุกหนี จุกหนีจุกหนี
มากูฉายแล้วไป
ยังไงกันละ
เอาไอสัตว์ลากมาตรงกู
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยมันติดมันติดไอ้นี่อยู่มันติดไอ้ตาแดงอยู่
อีกชิบหาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ชิบหายแม่งมุมกัดขาไอ้ตัด
จานลิฟจุกนะ
อ่าไม่ได้แดกกูหลอกวิ่งดิผมจุกไปสามวันแล้วเนี่ยเฮ้ยใส่ไปเถอะ
ลิฟจุกนะ ใส่แล้วจุกต่อเลย
ไอ้เหี้ย จุกไปสามวันแล้วสัตว์ ผมใส่ไข่ก่อนแป๊บนึงผมยอมตาย
ใส่เหรออ่ะใส่
มาดิสัตว์
ใส่ผมก็ใส่เอา
มาเดี๋ยวผมจุกเองไอ้สัตว์อยู่ไหน มาเรียกมันมาดิอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหามันก่อนนะ หาไม่เจอ อยู่มันวิ่งชั้นสองวิ่งขึ้นชั้นสอง
เข้าเข้าห้องซักรีดไหมผมชุบก็ได้นะ ผมชุบจากข้างบนได้
โอ้ย
ดิมาดิมาดิให้เรียกมันมาเดี๋ยวผมเรียกเอง
มันไม่ตามวะไปตามแล้วตามแล้ว
เออตามแล้วตามมาแล้วเหี้ยวิ่งโคตรเร็วเลย
ไปไปเดี๋ยวกูไป
โอ้ยเฮียโดนแมงมุมว่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยจาน
โอ้ยเฮียกับโดนไอ้สัส แป๊บนึงแป๊บนึงไม่โดนไม่โดนไม่โดนยังอยู่ยังอยู่ไปเร็วๆไปเร็ว
ชั้นสามอยู่ชั้นสาม
ๆให้ไวให้ไวเลย
ไอ้เหี้ยห้องสามอยู่ไหน
ไอ้สัตว์กูวิ่งหน้าด้าน ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ ผมวิ่งไม่ทันมันได้ไงวะ
เหี้ยแม่งติดไอ้นี่ไอ้สัตว์ติดใยไอ้สัตว์เอ้ย
คือ ก็เลเวลมันอาจจะสูงขึ้นมันก็เลยวิ่งเร็ว
วิ่งไม่ทันมัน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วใครมาสุดท้ายอยู่ห้องห้องควายเนี่ยครับ
ขึ้นด้วย
ดูไว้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  ใส่แล้วหยิบมาเลยใส่แล้วหยิบมาล่างเลย
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วใส่ใส่เดี๋ยวหยิบหยิบแล้วซ่อนเลย
เออเดี๋ยวหยิบมาทอดเลย
ใส่ปึ๊บใส่แล้วกู เอาไอ้เหี้ย
แล้วเก้าแล้ว ที่ถ่านไฟฉายหมดไอ้สัส
ออกไม่ได้อะติดติดใย
ที่หายถ่านไฟฉายหมดว่ะ
นี่ผมจุกให้แล้วผมจุกให้แล้ว
ถ่านไฟฉายหมดแป๊บนึงนะวิ่งก่อนเย้ยทันปะวะ สัตว์เอ้ย เหี้ยเอ้ยถ่านไฟฉายหมดไอสัตว์โอ้โหมึงก็เยอะเหลือเกินไอ้หน้าหนังหมา
เฮ้ย ผมได้ไข่ผมได้ไข่แล้วผมได้ไข่แล้วผมได้ไข่แล้ว
วิ่ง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 ขึ้นไปเร็ว อยู่นี่
โอ้ยไปเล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 ย
เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิสัตว์
ของจริงนี่
ไอสัตว์
พยาบาลอ้าว
ชนะอ๋อไม่ต้องชุบ
อ้าวอดชุบเลยเรา
ทัดกินเลย อันนี้อันนี้ไม่ต้องชุบ
เออถ้าชุบมันได้แต้มเพิ่มแค่นั้นแหละ
อืม
เป็นไงล่ะไอสัตว์โดนอีก
หนอง
หน่อยไอสัตว์ แมงมุมวกเว ไอสัตว์
โดนซะ
โดนแดกซะ
เฮ้ยแมงมุมไม่ฆ่ากันเองว่ะ
อืม
เรียบร้อย ฆ่ากันเองซะงั้น
ชน โต๊ะไอสัตว์
ชนะอีกแล้ว
ฉันจะกลับมาอย่างแน่นอน
ผ่านครบทุกด่านแล้วใช่ไหม
ยังเลย
ใครจะได้ขับรถ